ร่องน้ำแดงเจ้าเอาขุนทองอยู่ร่องน้ำแล้วเจอสิงห์อุบลสิงห์อุบลมาดูนะว่าสิงห์หัวหักวันนี้ที่จะมีเขี้ยวควงเล็บหรือไม่หรือว่าสิงห์หัวหักเจ้าขุนทองไม่ทีจะขาดตีแรงแสงออกมาก่อนอยู่ในร่องน้ำแดงลอยจะได้เจ้าขุน
สำหรับเรือเจ้าขุนหอนะครับจากชุมชนบ้านทุ่งขุนใหญ่
ครับผม
เป็นที่ทราบแล้วนะครับว่าจากชุมชนนั้นสิบห้า จากอีสานเหนือนั้นสิบห้า
ครับ
ตกแต่งทัพสาวโดยช่างแอร์บุญมาทองไทย
ครับ
ส่วนเรื่องน้ำเงินครับสิงห์อุบลจากหนองกินเพน
เนื่องจากว่า
ครับ
ตกแต่งทัพสาวโดยช่างแอร์นะครับ
เรือค่ายเดียวกัน
ในนามของสสิทธิธรรมเดิม
ครับ
เรือคอกเดียวกันค่ายเดียวกันเหรอครับ
นักกีฬา นักกีฬาสำหรับวันนี้นะครับจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแผนกกีฬา นะครับเรือพายทางน้ำนะครับส่งเข้าประกวด
เป็นเรือเที่ยวที่สองในรายการล่องน้ำแดงครับเจ้าขุนทองเจอกับสิงห์บนอะไรจะเกิดมันก็จะเกิดครับพายโยกยาวสาวหวายขึ้นมาประเภทสิบห้าเป็นพายเริ่มต้นขึ้นมาเริ่มต้นได้ดีครับอยู่โยกปลอดภัยหรือเปล่าคู่ขี้สูสีไล่เบียดไล่เสียดกันมาคุณคุ้มตลบกลมลำน้ำมูลแล้วท่านผู้ชมปากกุดหวายแบบกุดหวายเจ้าภาพเจ้าการเจ้าการชมด้วยกันดูคู่นี้คู่ขี้สูสีใครจะหนีใครใครจะหลังไปรอชม
เอาละครับจากตาก็กันคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ สีอีกคู่หนึ่งก็แล้วกันครับเจ้าขุนทองจากทุ่งขุนใหญ่ทุ่งขุนใหญ่นี่อะไรก็อยากด้วยกันทั้งนั้นกลางวันกลางคืนไม่ได้หลับได้นอนผู้ใหญ่บ้านแต่งส่งเข้าประกวดครับเจอกับสิงห์อุบลสิงห์อุบลคนกันเองจากนกพรเป็นนี่เองครับเอาละครับฝุ่นตลบคนสนามแล้วเป็นไหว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 ตัด
ไปลุยไว้นะเพื่อร้องดับแต่เจ้าเอาขุนทองอยู่ร่องน้ำแล้วเจอสิงห์อุบลสิงห์อุบลมาดูนะว่าสิงห์หัวหักวันนี้ที่จะมีเขี้ยวควงเล็บหรือไม่หรือว่าสิงห์หัวหักเจ้าขุนทองไม่ทีจะขาดตีแรงแสงออกมาก่อนอยู่ในร่องน้ำแดงลอยจะได้เจ้าขุนทองเจ้าขุนทองตีตะเคียงแรงออกมาก่อนว่าไอ้สิงห์อุบลไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่ตี มีกันขึ้นมาอยู่ตามสายตาแบบนี้ก็เจ้าขุนทองเริ่มหนีมานิดๆมาหน่อยๆจะมีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับดูตามสายจากขณะนี้ครับเบื้องสนามดูตามสายตาว่าหนีรอดปลอดภัยไม่เจ้าคุณออกจากขุนใหญ่ได้ชักแหเอาละไว้ต่างคนต่างพายต่างบนต่างพี่ต่างขยี้จิตจิตหนีได้ก็หนีไปว่าไงเจ้าขุนทองสิงห์บนจะทันไม่จะทันไม่ทันแล้วก็ปล่อยพายหงายมือไปเรือไหนเข้าเส้นชัย คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติตอนนี้ยังตัดสินไม่ได้นะครับยังดูวิดีโออยู่นะครับ มันเบิ่งเห็นอย่างวะ
ก็คู่ต่อไปแล้วครับ เที่ยวที่สาม รวดเร็วทันใจนะครับมันเริ่มต้นยากนิดหนึ่งแหละครับแต่ว่าตอนนี้คล่องตัวแล้ว
ครับ
แม่แก้ววราพรเจอกับเท้าขุนศรีขุนพันธ์หรือจอมขมังเวทในอดีตครับขุนเดชครับ
ครับ
จากบ้านเพียมูลโพเผา ของเรานี่เองครับบ้าน โพมูล ดูแม่แก้ววราพรแล้วก็ขุนศรีขุนพันธ์ประวัตินิดหนึ่งครับท้าวหยาดเพชรครับ
แม่แก้ววราพรนะครับอยู่ร่องน้ำแดง จากชุมชนช่างหม้อ ผู้ตกแต่งทัพสาวสำหรับเรือนะครับคือเรือตาใหญ่ตายักษ์จากนายช่างสงวนสูนภาจังหวัดราชบุรีเป็นที่ทราบแล้วนะครับว่าฝีพาย หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะครับชุมชนนครแล้วก็ทางหาดวัดใต้ส่วน ท้าวขุนศรีขุนพันธ์มาจากสายพี่น้องครับโพบูล บ้านตีเมืองนอกกันละ และโดยเฉพาะ นายสางอินซี่จากจังหวัดสุพรรณพี่น้องครับตกแต่งทัพสาวนะครับ ท้าวขุนศรีขุนพันธ์น้ำเงิน
นี่ก็คือประวัติเรือเที่ยวต่อไปนี้แหละครับ แม่แก้ววราพรผนวกบวกกับโอท็อปแล้วใช้ชุดพายหาดวัดใต้ครับ แล้วก็เท้าขุนศรีขุนพันธ์หรือขุนเดชจอมขมังเวทจากบ้านโพมูล บอกว่าฝีพายบ้านครับประเภทโอท็อปร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ดูครับ ดูผลงานของเขาทั้งสองลำหลังจากเที่ยวนี้แล้วก็เที่ยวที่สี่ครับ ย่า คำเพิง